สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้องครับ นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ชีวิตหมอลำครับพี่น้องนะครับมาเปิดทำการแสดงที่จังหวัดเลยครับพี่น้อง แต่ว่าบ้านเอียงเนาะผมตัดชื่อบ้านบ่ได้ นะครับ มาแต่เมื่อคืนนี่แหละนะครับเมื่อคืนนี่บ่มีงานก็เลยมาพักแรมอยู่บ้านงาน นะครับก็เลยสิมาอัพเดตสถานการณ์นะครับชีวิตหมอลำนะครับสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้ออัพเดตสถานการณ์ชีวิตหมอลำครับพี่น้องพากันมาแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง นะครับนี่เมื่อคืนบ่มีงานก็เลยเดินทางมาพักแรมอยู่งานแสดงของมื้อนี้ ครับบรรยากาศ มื้อพักแรมเด้อพี่น้องมื้อนี้ พักแรมอยู่ที่งานแสดงครับพี่น้องผมก็ตื่นแต่เช้าพี่น้อง เสียงอ้อยอ้อยโอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง อันนี้อ้ายกรุง
กินกาแฟครับ เตรียมที่ทำงานครับ ตั้งเวทีครับ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็มื้อนี้
วันนี้วันที่29ครับ
29เออแม่น29เฮาเล่นอยู่ไสก็แท้มื้อนี้
เรียนรู้จังหวัดเลยครับ
จังหวัดเลย
ครับ
บ้านอิหยัง
บ้าน เอ้าบ้านนี้ยังบ้าน
นั่น <laughs> มีไผฮู้เลย แต่ผมก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องว่าบ้านอิหยังนะครับฮู้แต่ว่าจังหวัดเลย มื้อวานนี้วันที่28พักมื้อวานวัน28บ่มีงาน ก็เลยมาพักแรมของงานวันที่29นะครับ โอ้
เปลี่ยนส่งเลย
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เปลี่ยนส่งครับเปลี่ยนส่ง
ใส่เดี๋ยวนี้เบิ่งก่อนเลย
โอ้ย
<laughs> โอ้ย
โอ้ยเฮ็ดไปทั่ว
แย่อยู่ โอ้
เก็บเอาผ้าไปซักค่ะ
ซักมือบ่
ซักเครื่องจ้า
เอามีหม้องซักเครื่องอยู่บ่
มีค่ะ
โอ้มีเซเว่นบ่อยู่นี่
เซเว่นเซเว่นอยู่ฝั่งนี้จ้า
โอ้ยโลนึงพะนะอายกันคันว่าโลนึง
นี่แหละลงไปนี่แหละบ่หอดโล
ครับ บ่
ฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือเป็นเครื่องซักผ้าจ้า
โอ้สิไปเลาะไปแหละอยู่คั่น
จ้า
ครับแล้วชีวิตหมอลำเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ครับมันนี่แหละบรรยากาศหม้องที่ตั้งฮ้านมื้อแลงฮ้วยเป็นได
โอ้ใครแล้วครับใครแล้ว
ใครแล้ว
สิตั้งเวทีแล้วครับ
เติบหนึ่งแล้ว ตั้งเอ้า เมื่อคืนนี้ คือจั่งบ่เห็น
เออเป็นหมอลำซิ่งครับมื้อนี้
หมอลำซิ่งก่อนบ่
หมอลำซิ่ง เขามันตั้งแต่6 ทุ่ม
ว่าอยู่ได้ยินเสียงดึงลอกอยู่ว่ามันไทเฮาตั้งฮ้านติซั่นดอก โอ้เพิ่นสิมีหมอลำซิ่งก่อนพี่น้องตอนกลางเว็น มื้อนี้วันที่29ครับ งานอิหยังนี่ผมก็จื่อบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยนะครับ เขาว่าจ้างมาก็ต้องมา อยู่ที่จังหวัดเลย โอ้แสดงว่าหมอลำซิ่งมาตั้งฮ้านตั้งแต่มื้อคืนนี่ตัวนี้ โอ้ นี่ล่ะครับชีวิต ตอนนี้ทาง อาจารย์คอนวอยเพิ่นกำลังสิ จัดรถจัดลา น้องๆหางเครื่องกับพูนกลับไปนอนอยู่ทางในพุ่นล่ะพี่น้องในศาลา นะครับ นี่แหละครับชีวิตหมอลำ ตื่นเช้ามาตอนนี้เป็นเวลา6-7 โมงพี่น้อง โอ้หนาวเด้อพี่น้องหนาว หนาวคักหนาวแน่ ครับบรรยากาศ กินไปเขา
กินแล้วครับกินแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ทำงานบ่บัดนี้
ครับ ทำงานแล้วครับ
พระเอกพุทธพี่น้อง
พระเอกพุทธยักษ์ตลาด
เฮ้ยยังตลาด ไปพาพี่น้องไปส่องบนครัว พอ
กินแล้วได้พอกินนี่
เรียบร้อยแล้วเนาะ คักคักคักเติบอยู่ดอก ครับบัดนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครัวโอ้พระเอกม่วน อันนี้แม่งามพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าจ้า
ตื่นได้จักโมงนี่
ตื่นตี 4จ้ามื้อเช้าเนี่ยบ่ตื่นเช้าปานใด
เดี๋ยว ซุ่มไหนนอนเฝ้ากองไฟอยู่นี่
ซุ่มตะลุก
<laughs>
ลงรอดลงรอด
เขานอนแต่เมื่อคืนนี่บ่ โอ้ยอย่าปากแห้งกัน โอ้ ไปมีเสือดพี่น้อง ทางนั้นมันพ่อใหญ่หลอดเนาะ โอ้ นอนเฝ้ากองไฟอยู่วัน โอ้ทีมตลกพี่น้อง โอ้อันนี้จานอีมือมีพี่น้อง โอ้ อันนี้พ่อใหญ่หลอดพี่น้อง โอ้โห โอ้เพิ่นพากันนอนเฝ้ากองไฟเต็มเมื่อคืนนี่พะนะสิหนาวคักอยู่ดอก โอ้ คักเน่คักเน่ เอาหันมาเบิ่งครัวบัดนี้พี่น้อง แม่งากำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ หนาวพี่น้อง หนาวคักสั่นเบิดล่ะ เสื้อกันหนาวก็บ่มีบ่หนาวแต่มียังงามเสยอยู่ชิวๆอยู่
โอ้ย หนาวเฮ็ดจังได๋ล่ะ
เฮาเล่นอยู่ไสฮู้จักบ่นี่
อยู่เมียงเลย
ก็สิมาหาพี่น้องได้ก็แสนสิลำบากหาทางมาว่าซั่น นะ
บัว
รับสามตื่นยังจะพ่ออยู่
บัว
โอ้ผัดบักถั่วพี่น้อง นะครับทางคอนวอย
โอ้ มันโดด
สิกินข้าวก่อนก่อนสิทำงาน นี่แหละชีวิตหมอลำพี่น้อง นะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่น1 2 3 4ทางพุ่นสิฟันบักกะยุงกับบักอึ
บอกไปเรียกกัน
โอ้ย คักแน่คักแน่พี่น้อง
เซียนบ่ บักหลายหนึ่ง
มันหูบูดบ่เนาะบักอึนี่เนาะ
บ่บูด
บ่บูดเด้เนาะ สงสัยต้องเป็นแกงฟักทองแท้มื้อแลงนี่พี่น้อง นี่ครับชีวิตหมอลำเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง จั่งพาพี่พาน้องมา เบิ่งอัปเดตสถานการณ์ชีวิตหมอลำ โอ้
แสนสิลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าจะได้เงินเพิ่น
ครับสิได้เงินเพิ่นมาหาอยู่หากิน แต่ก็ม่วนไปจั่งหนึ่งผู้ใดมักชีวิตหมอลำ ก็ม่วนไปจั่งหนึ่งพี่น้อง อ้าวสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกด Subscribe ให้นำแหน่ เดี๋ยวสิมาอัปเดตสถานการณ์ใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ